ล็อกเครื่อง
แบตรี่ล็อกเครื่อง
ไม้ปลอม ไม้ข้างบ้านฟ้าไม้ปลอม ไม้ในบ้านใหญ่ไม้จริงไอ้ข้างๆบ้านใหญ่เลยไม้จริง
ไปพี่เอก
ตั้งบ้านใหญ่ไม้จริงใช่ไหมพี่
จริงจริงจริงติดบ้านใหญ่อะใต้บ้านใหญ่อะไม้จริง
สวยพี่เมงกี้ สวย
อยู่ซ้ายมือพี่เอก ตามลงไปเอ้ย มา
ทิ้งพี่ทิ้งทิ้งทิ้ง
เออ ตามเครื่องพี่เอกอยู่บนบ้าน 80
ตั้งเอาบ้านฟ้า อันเปล่าวะ
ปั่นอยู่สลัมนะมาได้มาปั่นได้ ตั้งหันผมเล่นไม้ไปแล้วนะ
ไม้นอนกลางหัน
สลัมเฮ้ยนี่มันภาษาเกาหลีสลัมเฮยู
อะไรวะน่ะ
เฮ้ย โอ้พี่มิกกี้บอกว่าแบงค์เล่นมุกอย่างนี้เฉียบเอาไป3-4เฉียบ
เอา เล่นบ้านเล็กเล่นบ้านเล็ก ไม่เอาทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ตั้งเอาบ้านเล็ก
มันต้องเดินเข้าไปถึงบูนขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แต่เขาเล่นมาเล็กไงต้องแอบต้องแอบนะต้องเนียน
อ๋อต้องแอบนะอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
นึกว่ามันเป็นทริค
เครื่องไม้ไว
แต่แบงค์จะตูมนะอยากรู้ตรงไหนไม้ปลอมไม้จริง ดูสิ ไม้จริง อ้าว
เป็นทาเก๊กนะโอเค
ก็แค่จะมาเช็คนิดหน่อย เอาพี่ เฮ้ยไม้จริงหมดเลยนี่หว่าละแวกนี้ ไม่ให้ไม่แบ่งไม่แบ่งบอกเลยไม่แบ่ง
อืมโอ้โหใจร้ายอ่ะ
ครับ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
นอนไม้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 
มีไหมแผ่นหนึ่ง ไม่นอนพับทันพับทันพับทันอันน่ะและแข็งไง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เข้าหน้าไปก่อนน้องยัดอย่างเงี้ย
ว้า
แบงค์บล็อกหน่อย เอาเจ็บอยู่เหรอ
ก็แย่แล้วพี่
เปิดขวาบนอยู่
พี่มิกกี้เปิดล่างอยู่
เลยว่า อุ้ยเบสเมนต์ว่ะ เยี่ยไม่น่างกเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยปั่นไม่ทัน
แม่งวิ่งไวมากพี่มิกกี้ วายเอ้าแล้วทำไมดึงไม่ได้
เอา อะไรอ่ะ
What the fuck
แบงค์อะไรเนี่ย
ทำไมดึงไม่ได้วะพี่ <laughs> เขาเรียกว่า ทริค ที่อะไรกันไม่รู้เนี่ยเอ้า เอ้า โอเค มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ในโลกใบนี้ มิกกี้แบงค์มีสิ่งที่เรียกว่าบูนแต่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าลงเอง แบงค์คานขึ้นเอ้าลงมาอุ้มลงมา
ฮิวบูนอยู่อ่ะ
ฮิวบูนคู่เลย
เอาไปเข้าฝั่งที่ไม่มีไม้
ได้ครับพี่
ใช่พี่มิงมีคนแทงว่าว
เอาพี่
โหไม่ได้แล้ว
ไม่ได้โอเค
ต้อง
มันดักเลยอ่ะ
ไปฮิวใหม่เลยอย่างเงี้ยปล่อยตกเฟสเลย
ผมคิดว่าอยู่อีกฝั่งนะ
จริงป่ะพี่มิงกี้4%นะไหนลองดิ <laughs>
มาฝั่งที่ไม่มีไม้เลย มาโอ้โห ป๊อปไม่น่าไปรอพับไม้ต้องลงเมื่อกี้ ไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย
เอ้า
ไปฮิวเลยไปฮิวเลย
ไปฮิวบูนฮิวบูนฮิวบูน
อยู่บูนอยู่บูน
เอาพวกเนไม่เล่นเหรอ พวกเนไม่เล่นเหรอ
เอา
แต่ต้องออกประตูเนี้ย
ได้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  รอตรงนี้ให้รอตรงนี้ให้เข้าข้างหลังได้
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอพี่มิงก่อน
มาแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
มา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 
หาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยววิ่งไปไม่ถึงประตูนะ
ตีว่าตีว่าตีว่า โดนแล้วโดนแล้วลงลงลง
จะถึงประตูไหมพี่เอก
ถึง
ลากกลาง อูไม่ถึงว่ะยังไงก็ไม่ถึง
ถึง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  ถึงวะ
ตายสองหรือเปล่าไม่รู้ ตายยากเลยอ่ะ
ทันทันทัน
พี่เอกอะไม่ทัน
ไปเลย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  เอ้า <laughs> กูรอด
เอ้า รอดเหรอบั๊กเหรอ
What the fuck?
ไอ้เหี้ย
อะไรเกมบั๊กเหรอ คนไทยด้วย
เดี๋ยวจะเชื่อนะไอ้เหี้ย หัวกูจะปวด